อย่ารักใครมากกว่าตัวถ้วนทั่วจิต จงยั้งคิดเตือนจิตใจไว้เถิดหนา อย่างโง่งมจมใจเราเฝ้าบูชา จะเจ็บช้ำได้น้ำตามาครองใจ รักตัวเอง ห่วงตัวเอง เร่งเรียนรู้ ผู้ที่อยู่เคียงคู่ตน จนตักใส ก็คือตัวของตัวเราเฝ้าเตือนใจ อย่าหลงไหลรักใครปลื้มจนลืมตน ให้ทุกวันนั้นเป็นวันแห่งการรัก หมายทอทักรักยิ่งใหญ่ในทุกหน ใช้เพียงแค่หนึ่งวันรักปักใจตน แล้วทุกทนวันที่เหลือเพื่ออะไร อย่ารักใครมากกว่าตัวถ้วนทั่วจิต จงยั้งคิดเตือนจิตใจไว้เถิดหนา อย่างโง่งมจมใจเราเฝ้าบูชา จะเจ็บช้ำได้น้ำตามาครองใจ รักตัวเอง ห่วงตัวเอง เร่งเรียนรู้ ผู้ที่อยู่เคียงคู่ตน จนตักใส ก็คือตัวของตัวเราเฝ้าเตือนใจ อย่าหลงไหลรักใครปลื้มจนลืมตน ให้ทุกวันนั้นเป็นวันแห่งการรัก หมายทอทักรักยิ่งใหญ่ในทุกหน ใช้เพียงแค่หนึ่งวันรักปักใจตน แล้วทุกทนวันที่เหลือเพื่ออะไร